ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่รักของนางฟ้าทุกคนนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนที่จะหลับฝันดีไปกับเสียงสนิมสร้อยของนางฟ้านะคะ มี topic จอดีจอดีว่ะ จอดำระมุนต่อใจ เป็น topic ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ในชื่อ topic คือ เขามองคุณยังไง วันนี้ตอนนี้วินาทีนี้เลยนะ เขามองคุณยังไง ไพ่ที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ The Empress หนึ่งไม้ใหญ่อัศวินถือดาบ ตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณไม่เหมือนเดิม คุณแบบว่าดูหยิ่ง คุณดูดี คุณดูสวย ดูแพง ดูเลอค่า เขาดูแบบว่าไม่เท่าเทียม ไม่คู่ควรกับคุณ เขาไม่รู้ว่าจะหาวิธีไหนมาเริ่มใหม่เริ่มต้นกับคุณ พลังงานเลข1นะคะ เลข3 เลข7 เลข11 เลข4 เลข8 เลข12 นะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุไฟค่ะ ใครบางคนตอนนี้นะคะ มองคุณยังไงหรอ มองคุณเป็น The Empress อะ เธอยังยืนหนึ่ง ยังแบบ ตีตาจอง จับจอง ครอบครองหัวใจและร่างกายเขา แต่ว่า สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คือ เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยไม่คู่ควรกับคุณ เหมือนแบบว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจไม่โดนใจคุณไปหมดเลยนะคะ พลังงานคุณก็เลยดีดตัวเองออกมานั่งสวยๆอยู่ตรงโซฟาตัวเดิมของคุณ พลังงานธาตุไฟธาตุดินรู้สึกว่าอื่นๆที่คุณไม่สนใจตัวตนของคุณอาจจะเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้เกินเอื้อมสูงสุดสอย เหมือนดาวค้างฟ้า โอ้ สวยจังเลย น่ารักจังเลย ดูหยิ่ง ดูสวย ดูแพง ดูแบบว่า นะ ไม่ค่อยอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้นะคะ เขาอยากให้คุณรู้ว่ามีใครบางคน อยากทำงานในความสัมพันธ์ อยาก take action อยากมาหาคุณอัศวินถือดาบผู้ชายคนนี้ควบม้า แบบยกดาบขึ้น อยากจะแบบว่าเดินทางขับรถ หรือว่าแบบมาหาคุณให้เร็วที่สุด พลังงานคือถ้าช้ากว่านี้คุณอาจจะเปลี่ยนใจ เปลี่ยนกาย นอกใจ ไม่รักเขา ไม่สนใจเขาหนักกว่าเดิมนะคะ หนึ่งไม้คือมีใครบางคนนะคะ อยากเริ่มต้น อยากปลูกต้นรัก อยากทำให้คุณสดชื่นและรื่นหัวใจ แต่นางฟ้าก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังแบบทำไมถึงได้รู้สึกแบบว่า เบื่อหน่ายความสัมพันธ์ คล้ายๆว่าตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณ คุณเบื่อหน่ายความสัมพันธ์ ด้วยอากาศร้อนหรือเปล่า คุณเลยแบบว่าไม่อยากให้ใครอยู่ใกล้คุณ ไม่อยากให้คุณอยู่ใกล้ใคร พลังงานคือคุณรู้สึกแบบว่าเฉยๆกับความรู้สึก คุณแบบดูไร้อารมณ์ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขามองคุณคือ คุณสวยลึกลับ น่ารักเช็คเรตติ้ง มีแบบว่าออร่า มีรังสีที่มันแบบว่าฟาดเขา รังสีอำมหิตด้วยมั้ง เพราะว่าแบบทำให้เขาเกรงกลัวเกรงใจ แล้วก็เหมือนแบบคุณเนี่ยเป็นคนที่หวงเนื้อหวงตัวขึ้นมาแปลกๆ คล้ายๆว่าขอไปเจอคุณก็ไม่ว่าง ชวนไปกินข้าวไปเที่ยวไปเดินเล่นคุณก็ไม่อยากไป คุณก็บอกว่ามันร้อนมันร้อนเกลียด UV อะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยไม่อยากออกจากบ้านอยากอยู่ในบ้านตากแอร์ ถ้าตากแอร์เขาขอไปหาคุณที่บ้านคุณก็ไม่ให้เขามา คล้ายๆว่าคุณปฏิเสธเขาทุกช่องทาง สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้เขาไม่มีค่าแล้วใช่ไหมในชีวิตคุณ คุณเลยปฏิเสธเขาทุกช่องทาง เขาไม่สำคัญให้ความสุข support เปย์ offer คุณไม่ได้ทำให้คุณละมุนต่อใจชุ่มชื่นหัวใจไม่ได้แล้วใช่ไหม คุณก็เลยจะผลักไสไล่ส่ง ขอออกจากชีวิตนะคะณตอนนี้เวลานี้ใครบางคนนะคะรู้สึกเสียใจเศร้าใจรู้สึกอยากเจออยากทำงานในความสัมพันธ์อยากดันด้นดิ้นรนแล้วก็กระเสือกกระสนที่จะทำให้คุณมีความสุขอยากเจอคุณแต่คุณก็ปิดกั้นเขาไม่ว่างไม่ว่างไม่อยากคุยใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คือคุณอยากเลิกอยากจบความสัมพันธ์อยากปล่อยมืออยากทิ้งเขาไม่อยากเห็นหน้าเขาเลขหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกรามีนากรกฎานะคะพฤศจิกานะคะ แล้วก็มีพฤษภานะคะแล้วก็มีเดือนกันยา เขาอยากบอกว่า ความรู้สึกของใครบางคนตอนนี้มองคุณตอนนี้คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นคุณเปลี่ยนผ่านชีวิตหรือเปล่าหรือคุณกำลังจะเติบโตในหน้าที่การงานการเงิน คุณกำลังจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ Prospect Connection ใหม่ๆคุณก็เลยแบบพยายามที่จะปล่อยทุกสิ่งอย่างให้มันผ่านไปแต่ละวันนะคะคนคนนี้ไม่เข้าใจคุณเลยคุณเป็นคนที่เข้าถึงยากมองยากคาดเดายาก สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้โอ้ my god ไม่รู้เลยว่าอารมณ์คุณตอนนี้เป็นแบบไหนต้องการอะไรแบบคุณเงียบเนี่ยเขาไม่รู้เลยว่าคุณวอนเขาบ้างหรือเปล่าคุณแบบสนใจเขาบ้างหรือเปล่าบางทีการเงียบของคุณมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าคุณงานยุ่งหรือว่าคุณแบบว่าต้องแบบว่าไปเป็นแบบว่านะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับสาธารณชนต่างๆ พลังงาน The Empress ใครก็ต้องการ ตัวตนของคุณนะคะอาจจะเป็นที่ต้องการของท้องตลาดเป็นที่ต้องการของเพื่อนฝูงคนในครอบครัวรายล้อม นะคะมีนกรกฎพิจิกตัวคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ The Empress ใครหลายคนอยากจะรายล้อมคุณแล้วก็เขาคนนั้นด้วย แต่ว่าสิ่งที่เขามองคุณคนพิเศษหนึ่งเดียวในหัวใจคุณตอนนี้มองว่าคุณอยากจบความสัมพันธ์ มองว่าเขาเก่งไม่พอดีไม่พอรวยไม่พอ support คุณไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขไม่ได้ คุณเลยเหม็นความรัก เบื่อความรัก เลยอยากหันกลับมารักตัวเองซะงั้นน่ะ ตอนนี้เขาอยากจะบอกว่า เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอะแบบคิดแบบไหน คุณจะเลิกหรือว่าไม่เลิก หรือว่าคุณจะเงียบหรือว่ายังไง คุณน่าจะเคลียร์กับเขา สิ่งที่เขามองคุณคือคุณไม่ยอมเคลียร์กับเขา ไม่ยอมพูด ไม่ยอมอะไรเหมือนจะแบบกักความสัมพันธ์ ให้เขาเป็นฝ่ายที่จะถอยทัพไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานของอัศวินถือดาบคือคุณอยากให้เขาแบบว่ารู้ตัวแล้วถอยทัพไปเองว่าดีไม่พอสำหรับคุณแบบนั้นหรือเปล่า ฮ่า แค่คิดก็เศร้าใจแล้ว แต่มันมีพลังงานของหนึ่งไม้ใหญ่ เขาก็ยังแอบมีหวังนะคะ คนคนนี้เลขหนึ่งอาจจะเกิดเดือนมกราก็ยังแอบมีหวัง คนคนนี้อาจจะเกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันพฤหัส วันเสาร์ได้ หนึ่งไม้ใหญ่เขายังแอบมีหวังว่าแบบถ้าจะทำดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามาหามาเจอมาดักรอเลยอีกครั้งหนึ่งคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ แต่ความเป็น The Empress สวยเลือกได้ ชี้นิ้วสั่งนั่งสวยๆอยู่บนโซฟาตัวโปรดอยู่บ้าน หรือว่าแบบอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลใดๆของคุณเนี่ย เขาแอบมองแอบส่อง อยากจะให้คุณรู้ว่ามีใครบางคนนะคะ ตอนนี้แอบมองแอบส่อง แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย เหมือนจะไม่รักเขาแล้ว เหมือนจะเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนจะปล่อยเขาเข้าสู่ธรรมชาติหรือเปล่าก็ไม่รู้สินะ คุณกับเขาอาจจะเกิดปีมะเมีย ปีมะโรง ปีขาลนะคะ ปีลิง ปีหมา ปีงู ปีหนู ปีหมูนะคะ พลังงานของคนคนนี้ตอนนี้รู้สึกเศร้าสร้อยเสียใจ เบื่อกังวลหนหวย หัวร้อน อัศวินถือดาบเนี่ยหัวร้อน อยากเจอ อยากปะทะ อยากเคลียร์ เขาอยากเคลียร์กับคุณ อยากถามคุณ อยากมาเจอตัวเป็นๆ อยากจะเขย่าคุณว่าแบบ เป็นอะไร ทำไมไม่รับสาย เป็นอะไร ทำไมไม่ตอบไลน์ เป็นอะไร ทำไมไม่อยากเจอ หลายสิ่งหลายอย่าง เอ๊ะ หรือว่าคุณแบบว่าหงุดหงิดหนหวย วันนั้นของเดือนหรือเปล่านะ เขาเลยรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ละ อยู่นิ่งไม่ได้แล้วแบบ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างไม่แคล้วว่าคุณกับเขาเนี่ยต้องคลาดเคลื่อนต้องเลื่อนรอยต้องพลัดพรากจากกันแน่ๆเลยนะคะ นี่คือพลังงานของ ตอนนี้วินาทีนี้เลยสิ่งที่เขามองคุณเขาคิดกับคุณคือ เขาคิดว่าคุณกำลังจะเลิกลา ขอเลิกตัดจบลึกลับเงียบ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวไม่ให้เขาเข้าใกล้ แล้วก็เหมือนแบบว่าปฏิเสธเขาทุกสิ่งอย่าง แต่คุณใช้การแบบเงียบแล้วก็เชือดเขานิ่มๆนะคะ พลังงานคือคนคนนี้คิดว่าคุณกำลังเชือดเขานิ่มๆให้ตายทั้งเป็นแบบค่อยๆแบบว่าดันตัวเองออกไปจากชีวิตคุณเองด้วยความที่ดูแบบไม่เทียบเท่าไม่คู่ควร เขายังมองคุณเป็นคนที่ดีที่สุดใจดีน่ารักแสนดี ไม่มีใครมาแทนที่คุณได้นะคะ ความเป็น The Empress กับหนึ่งไม้ ไม่ว่าใครต่อใครจะมองว่าเขาต่ำต้อย ไม่คู่ควรกับคุณยังไง แต่เขาก็อยากจะแบบว่าเข้ามาหา มาปลูกต้นรัก มาทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ขอโอกาสคุณ คนคนนี้มองคุณทีไรนะ มีความสุขชื่นใจ คุณเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวใจเป็นพลังงานบวกให้เขาในแต่ละวันที่จะขับเคลื่อนนะคะ ที่จะแบบไปทำงานไปหา passion หา inspiration ในการใช้ชีวิต ทุกๆ ครั้งที่เขาไปเจอเพื่อนฝูงเพื่อนเขาจะแบบว่า อุ๊ย คุณดูดีจังเลยอะ เขามีแฟนสวย เขามีแฟน perfect นะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าปล่อยนะ ต้องรักกันไปนานๆ คบกันไปนานๆ ตัวคุณเองนะคะทำให้คนรอบข้างเขาชื่นชมประทับใจ และตอนนี้สิ่งที่เขามองคือ แล้วถ้าหากว่าทุกคนรู้ว่าอยู่ๆคุณก็เงียบใสไม่สนใจอยากเลิกอยากจบความสัมพันธ์ โอ้ my god เขาต้องโดนแบบว่าทับถมแน่เลย ทำใจไม่ได้ ไม่นะ อย่าทิ้งเขาเลยนะ เขาไม่อยากเลิก เขาไม่อยากโดนทิ้งนะคะ นี่คือตอนนี้เขามองยังไง เขามองว่าคุณกำลังจะหาวิธีทิ้งเขาโดยการเชือดเขานิ่มๆ ให้แบบว่าล้มหายตายจากไปจากคุณโดยที่แบบว่าไม่เหลือเยื่อใยนะคะ พลังงาน topic ฟินๆ เบาๆ ก่อนนอนนะคะ happy มีความสุขนะคะ Good night ค่ะ